นี่จ้า นี่จ้า IGA MAXI นะจ๊ะ IGA MAXI นี่ ดอกไม้หน้าร้อนจ้า ราคาเป็นกันเอง ห้าสิบหกสิบนะ หลายๆต้นก็ห้าร้อยพันหนึ่งเหมือนกันจ้า ดู ดูความสวยของเขา ชมพูอ่อน ชมพูอมขาว แดง มีหมดนะจ๊ะ ซุ้มนี้นะคะ ซุ้มนี้อยู่ จะอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบ หกสิบ นะ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า หลักการขายนะคะ หลักการขาย ดูค่ะ ดูความสวย ดอกหน้าแมว ดอกหน้าแมวหลากสี นะคะ ตะกร้าละหกสิบ สลับสีได้จ้ะ ตะกร้าละหกสิบ ปลูกทีเดียวคุ้มนะคะ เพราะว่าเขาทนทุกสภาพนะ ทนหนาว ทนร้อน ทนฝนนะคะ แม้กระทั่ง เอ่อ หิมะลำไรเขาก็ เขาก็อยู่รอดค่ะ ดอกออกตลอดค่ะ ดอกออกตลอดนะ สี สีม่วงแบบนี้ก็มี นี่ เห็นไหมคะ ดอกหนึ่งเสีย ดอกหนึ่งก็ขึ้นมาแทน ดู มันคุ้มตรงนี้แหละค่ะ ดอกหน้าแมว สารพัดสีนะ สีเหลืองนี่ก็มี อันนี้อะไร อุ้ย เขามีแม้กระทั่งต้นกระเทียมขายค่ะ กระถางละเจ็ดสิบ เฮ้ย มีนี่ด้วย กระเทียมป่าทุกคน กระเทียมป่า นี่จะหน้าตามเป็นอย่างนี้ นี่คือกระเทียมป่า นะจ๊ะ กระเทียมป่า กระถางใช่ถูกๆนะคะ กระถางละหก ห้าสิบเก้าอะ ห้าสิบเก้า แม่เจ้าเว้ย ไม่ต้องไปขุดในป่าแล้ว ฝรั่งไปขุดมาขายให้คนไทยแทน <laughs> นะจ๊ะ โอ้ยเนาะ คักโพด คักขนาด ดูความสวยนะคะ จัดเป็นกระเช้างี้ก็งามจ้า กระเช้างี้เจ็ดสิบ เฮ้ย แล้วก็ลดอีกสามสิบ ซื้อกระเช้าไม่ดีกว่าเหรอ ถูกด้วย นะ แล้วก็ดอกอันนี้นะจ๊ะ ที่อ้อเขาชอบ ร้อยเก้าสิบเก้า ลาเวนเดอร์ โอเค ดอกอันนี้คือเราไม่รู้จักนะคะ ลาเวนเดอร์ หน้าตาเป็นยังไง อันนี้คือลาเวนเดอร์ นะจ๊ะ เราคงไม่ได้ไปเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์ เอาลาเวนเดอร์ไปปลูกเองก็ได้จ้า นี่ ดู นี่เลย นะจ๊ะ ปลูกกันเลย ปลูกกันอย่างนี้เลยจ้ะ ก็สวยนะคะ สีม่วง ก็สมคำนะคะ ลาเวนเดอร์ มันก็จะมีนี่จ้าหลากหลายนะจ๊ะหลากหลายปลูกได้หมดจ้ะ อันนี้ก็ลาเวนเดอร์ นะคะ อันนั้นน่าจะเป็นที่เขาตกแต่ง อันนี้น่าจะแบบตกแต่ง ตัวจริงนะเขาน่าจะเป็นแบบนี้นะ clover ก็คือ เอ่อ ใบไม้ให้โชคให้ลาภนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้ามีสี่แฉกยิ่งดีใหญ่เลยจ้ะนะ นี่ ยูทูบก็มียูทูบก็มีเขาเรียกอะไรวะสตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่ซื้อไปปลูกนะจ๊ะ สำหรับคนที่ชอบ นี่จ้ะ ปีนี้นุ่นเน้นผักนะคะ แล้วก็ยูทูบก็คงเอาไว้ทำปีหน้านะ หลาย ๆ อย่างก็ทำไม่ทันและทำไม่ไหวแล้วเดี๋ยวทำได้ไม่ดีนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีจ้า